สวัสดีครับ วันนี้คลิปอีลุงชวนรู้คลิปที่ 45 นะครับ เราจะมานำเสนอนะครับมารีวิวตัวนี้กัน BC 200 นะครับ Coospo BC 200 นะครับ เป็น Bike GPS Cycling Computer นะครับ ไว้จับนะครับ จักรยานนะครับ หลังจากที่ผมใช้ Suunto แล้ว Suunto จะมีข้อเสียคือจะจับ Sensor ได้แค่ Sensor รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นตัวที่ติดกันแบบแม่เหล็กนะครับ นะฮะ ตัว Suunto นั้น จะจับได้แต่นะรุ่นนี้ครับ รุ่นแบบนี้ครับ นะฮะ มันจะจับ เป็นตัวที่เป็น and นะครับ เป็น speed and cadence นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถจะจับที่เป็น logic เป็น or นะครับ คือซึ่งเป็น Sensor แยกประเภทอย่างนี้ครับ ที่เป็น Sensor 2 ตัวนะครับ นะซึ่งเป็น Sensor รุ่นใหม่นะครับ มันจะจับได้เฉพาะให้เราเลือกได้แค่ speed หรือว่าจะเอารอบขา นะครับ มันก็เลยมีปัญหาว่าพอดีผมมี Sensor 2 ตัวนะครับ ก็เลยตัวนี้ก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของการจับรอบขานะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้มันแยก Sensor ได้เลยว่าจะจับ ไอตัว Sensor แยกได้นะครับในรุ่นใหม่นะครับ นะฮะเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะครับทั้ง speed ทั้ง cadence แล้วก็ได้ทั้ง ตัว heart rate ด้วยในตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ นะครับ เมนูการใช้งานง่ายกว่า Garmin นะครับในนี้ผมเอามาใช้แทนตัว Garmin 8510 ของผมที่ ถึง เวลาของมันแล้วนะครับ ใช้มา 6 ปีแล้วครับเมนบอร์ดน่าเริ่มจะเสื่อมๆไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีเมนูอยู่ 9 เมนูนะครับ ใช้ง่ายๆเลยตรงๆของเขาเลยครับ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องซับซ้อนซ่อนหลายเมนูแบบของ Garmin นะครับ กดเลือกได้เลยนะครับ ทับเลือกไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนเมนูไปได้เรื่อยๆนะ กดขึ้นลงขึ้นลงธรรมดานี่เอง ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือจะเซตผ่าน sync บลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ ผ่านแอป นะครับ ผ่านแอปตัวนี้โคโรสของเขานะครับ ก็สามารถจะเซตตัว นี้ได้เลยนะครับ นะข้อดีของตัว BC 200 นี่คือ รับ Sensor ได้ทั้ง ANT และ Bluetooth นะครับ ได้ทั้งนะครับ ได้ทั้ง ANT และ Bluetooth นะครับ ผ่านค่ามาตรฐานมาหมดแล้วนะครับที่หลังจากหลังข้างกล่องนะครับ ป้องกันน้ำระดับ IP67 นะครับ แบตก็ 36 ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับ อันนี้ที่เขาการันตีไว้นะครับทำเก็บ Auto Lap ได้นะครับ ปรับแสงได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับในตัวนะครับ ปรับความสว่างได้นะฮะสิ่งเดียวที่ตัวนี้ทำไม่ได้ก็เหมือนกับ Garmin 8510 ก็คือ การตั้ง Navigator คือการ การทำ map ตาม map navigate นำทางทั้งหลายแหล่นะครับ ตัวนี้จะทำไม่ได้นะครับ นอกนั้นทำได้หมด ส่วน output ที่ออกมานั้นก็คือเป็น feed file นะครับ เหมือนกับของ Garmin เลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็น header ของตัว BC 200 แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้ามาใช้บนแอปผมก็สามารถ add header เข้าไปได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องตัดแต่งอะไรมากมาย ก็ add header Garmin เข้าไปแทน ก็มันก็จะมองเป็น feed file ของ Garmin 510 ได้นะครับ อัตโนมัตินะครับ การใช้งานในกล่องมีอะไรมาให้มาบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมถ่ายรูปเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวเมาส์นะครับ ตัวเมาส์จักรยานนะครับ แล้วก็สายผูกพันทั้งหลายแหล่แล้วก็มีตัวสกรีนหน้าจอมาให้ แล้วก็ต้องแปะเองนะครับนะฮะในกล่องก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จ ช่องชาร์จลืมบอกไป ช่องชาร์จตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็น micro USB นะครับ micro USB นะฮะ ไม่ใช่ USB-C นะครับ เป็น micro USB นะครับนะฮะอันนี้ด้านหลังนะครับ แต่ตัวนี้กับพอร์ตเสียบนะครับ ตัวเครื่องมีลักษณะบางน้ำหนักเบานะครับ อันนี้เห็นไหมเห็นความบางไหมครับ บางกว่าของ Garmin เยอะนะครับ เทียบกับ Garmin 510 นะครับ น้ำหนักเบากว่านะครับการใช้งานโดยรวมนั้นผมอันนี้เป็นภาพวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ตอนชาร์จ ผมตั้งนะครับนะฮะลองดูนะครับ ตั้งไว้จะเปลี่ยนหน้าจอทุก 10 วินาทีมั้งประมาณนั้นนะครับ ก็คือเราจะตั้งได้ว่าเพจนี้โชว์อะไร เพจนี้โชว์อะไรนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะโชว์ว่าตอนนี้ผมปั่น indoor นะก็จะโชว์ Sensor ครบทุกตัวนะครับ heart rate นะครับ speed แล้วก็ cadence นะครับนะฮะการใช้งานค่อนข้างโอเคนะครับ เอามาแทนตัว Garmin Edge ได้สบายเลยนะครับ ส่วน GPS นะครับ GPS ตัวนี้จะจับอยู่ 3 ค่ายก็คือ GPS g o s n a แล้วก็ Baidu นะครับการจับ GPS ค่อนข้างไวอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างไวอยู่เหมือนกัน ไม่ช้านะครับ การใช้งานโดยรวมค่อนข้างโอเคที่ผมลอง test มาแล้วนะครับ อย่างที่บอกสำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะครับ ในช่วงเริ่มต้นที่ไม่แพงเท่า Garmin นะครับ ตัวนี้แนะนำครับ ในราคาที่สั่งจาก AliExpress ก็ตกประมาณ 1,500 นะครับ แล้วแต่ค่าเงินในแต่ละช่วงนะครับ ที่ผมก็ประมาณ 5 กว่ากันนิดๆนะครับนะค่อนข้างโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู feed file นะครับ feed file ที่ได้จากตัวโปรแกรมตัว Coros นะครับไอตัวผู้ผิดตัว Coospo ผู้ผิด Coros อ่ะผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้ไฟล์นี้ครับไฟล์นี้ผม decode ก่อนนะครับ นี่คือ feed file ที่ได้นะครับ feed file ที่ได้นะครับ นะฮะสังเกตเนี่ยมันมาจาก BC 200นะครับ มาจาก BC 200นะครับก็จะบอก Product ของเขาเขาทำด้วยอะไรยังไงนะครับ นะฮะการเก็บนะครับ Activity ก็เก็บอันนี้คือตัวนี้เก็บจักรยานอย่างเดียวอยู่แล้วไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับ เก็บ ตาม Event นะครับก็จะบอกว่าเริ่มเมื่อไหร่หยุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ Record ผมจะให้ lap ก่อนอันนี้ผมตั้งไว้ทุก1กิโลนะครับก็จะจับว่า1กิโลวิ่งได้เท่าไหร่ก็จะทำสรุปให้ก็จะเก็บ lat long เก็บอะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับปั่น indoor ผมก็ลองเก็บดูนะครับ นะก็เก็บตาม lap ได้นะครับ นะแล้วก็ตาม record นะครับกับการปั่นทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเยอะมากนะครับ เพราะมันเก็บทุก3วินาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ นะฮะ ซึ่งโดยรวมแล้วการใช้งานทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับลองหลังจากการทดสอบลองการใช้งานมาแล้วนะครับ โอเค นะฮะ คร่าวๆสรุปก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเรายิ่งมาใช้โปรแกรมของผม add header เข้าไปผม add เป็น header 510 นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเก่า โปรแกรมไม่ต้องแก้อะไรกับ fit file ของตัว นี่เลยนะครับเนี่ยบรรทัดที่3นะครับอันนี้คือไฟล์ data fit file นะครับอันนี้ผม add header ของ Garmin เข้าไป ไฟล์ที่3นะครับเห็นไหมไฟล์จะยาวกว่า บรรทัดที่3แล้วผมก็เอาเหมือนเดิมก็เอา header ของตัว Coospo มาต่อท้ายนะครับ Coospo BC 200นะครับ เนี่ยเราก็จะมาเซฟแล้วก็แปลงเป็น fit file edge แล้วก็ นะครับก็เซฟแล้วเป็น edge นี้แล้วก็อัพใน Garmin Connect ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่สนใจและลองเหล่ๆดูตัวนี้อยู่ในราคาที่ถูกกว่า 10 เท่ากับ Garmin แนะนำครับว่ามันใช้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ detect ANT ไวมาก ไวกว่าตัว Garmin เอง ตอน detect โปรโตคอลที่เป็น ANT นะครับ เร็วมากนะเพราะว่าผมจะเปิดจับ2ทางเพราะตัวนี้ผมจะใช้บลูทูธแต่ตัวนี้ผมจะใช้ ANT นะครับ นะการจับงานค่อนข้างโอเคนะครับอย่าลืมว่า Sensor แต่ละตัวเนี่ยมันจะแชร์ได้แค่1 device ถ้าใช้ ANT แล้วอีกตัวหนึ่งจะใช้ ANT ด้วยไม่ได้นะครับฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยแชร์ด้วยบลูทูธตัวนี้ผมเลยแชร์ด้วย ANT นะครับ มันก็สามารถจะโชว์ Sensor ก็จะส่งข้อมูลได้ทั้ง2 device พร้อมๆกัน นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูนะครับใน AliExpress นะครับใน Shopee น่าจะมีเหมือนกันแหละนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนี่ผมสั่งจาก Coospo ของที่เมืองจีนตรงๆเลยนะครับราคาค่อนข้าง ดีงามนะครับและส่งไวนะครับ อาทิตย์เดียว นะครับของถึงมือนะครับ เร็วไวมากไวมากจริงๆนะครับโอเคยังไงคลิปอีลุงชวนรู้นะครับคลิปที่45นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับทั้งใน YouTube นะครับด้วยแล้วกันนะครับและ Facebook นะครับ ขอบคุณครับ